ละนะ อย่าง ปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับเพราะว่าตอนไลฟ์เมื่อก่อนยังดึงบะหมี่อยู่เลยนะครับ ก็วันนี้ผมมา ทำอาหารนอกสถานที่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับที่นี่คือจังหวัดจันทบุรีนะ เรามาใช้สถานที่ของ The Natural Garden Resort นะครับ เราใช้พื้นที่สวยๆแบบนี้นะครับมาปรุงอาหารซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาทำเมนูประจำจังหวัดจันทบุรีก็คือ เส้นจันทร์ผัดกุ้งนะครับตอนนี้เส้นจันทร์ผัดปูขอโทษ
หืม
<laughs> เส้นจันทร์ผัดปูเป็นปูกระตอยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็เตรียมตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบอยู่เนาะ
อันนี้เดี๋ยวฝนหยุดน่าจะมีหมอกมานะคะ
ที่ อากาศดีมากบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็แต่เพลินฝนตกเราผัดกลางแจ้งไม่ได้ก็เลยรอให้ฝนหยุดสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่ ดูบรรยากาศพร้อมๆกัน นะครับ บรรยากาศสวยเลยแต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างครับมีคนเข้ามาบ้างยังครับ
สวัสดีค่ะเชฟขวัญ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับก็ ใน YouTube เนี่ยผมไม่ได้
ได้ยินกันไหมคะ
ได้ยินไหมครับถ้าได้ยินกดหนึ่งให้ผมหน่อยครับ ได้ยินไหมครับ
คุณซีโร่บอกว่าหมูชะมวงด้วยครับ
หมูชม ได้เดี๋ยวผมคุยกับเชฟแม่ผมไว้ละก็คือแม่ผมมันจะมีสูตรหมูชมวงอร่อยมากนะครับก็คือเป็นร้านอาหาร เขาเรียกอะไรนะร้านข้าวราดแกงมีหมูชมวงด้วยเดี๋ยวผมจะให้เชฟแม่มาไลฟ์กับผมนะครับ หรือว่ามาทำคลิปก็ได้สอนการทำหมูชมวงนะครับสูตรของเชฟแม่ผมอร่อยมากนะ
มีทักทายจากญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีครับที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับนะตอนนี้สถานการณ์แต่ละจังหวัดแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างครับน่าจะ ตึงเครียดพอๆกันเนาะตอนนี้ก็ ต้องบอกว่า หลายจังหวัดหลายพื้นที่ล็อกดาวน์เนาะ จังหวัดจันทบุรีเองก็ มีผลกระทบเหมือนกันตอนนี้เมื่อสักครู่ขับรถข้ามจากระยองมาจันทบุรีมีด่านตรวจนะครับเนาะก็เข้มงวดกันอยู่ตอนนี้นะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆคือ จริงๆช่วงนี้ ถามว่า โรงแรมเขาเปิดนะที่นี่เขาเปิดให้บริการผมว่ามาพักช่วงนี้ดีเพราะว่าคนน้อยคุณมาพักสถานที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวช่วงนี้ ต้องบอกว่าเราได้ดื่มด่ำธรรมชาติอย่างเต็มที่นะครับคือแบบ คนก็น้อยสถานที่ธรรมชาตินี่แบบ
อ๋อได้ยินเสียงเบาค่ะ
อ๋อได้ยินเสียงเบาเหรอครับเดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ เสียงเบาเดี๋ยวขออนุญาตได้ยินชัดไหม <laughs> เสียงอาจจะอุ้ยเพราะว่าหน้ากากหรือเปล่าฮะ <laughs> นะครับ ก็
เขาบอกภาพไม่ชัดค่ะภาพเบลอๆน่าจะเป็นเพราะฝนตกนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับแล้วเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi เนาะอาจจะแบบภาพอาจจะไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยพอดีบรรยากาศดีมากๆผมเลยอยากจะแบบมาพามาดูบรรยากาศเพราะว่าช่วงนี้หลายคนเที่ยวไม่ได้เนาะจริงๆผมไม่ได้มาเที่ยว วันนี้มาทำภารกิจเลยล่ะมาทำงานนะครับแล้วก็ เรามีกิจกรรมคือเราจะต้องทำ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูไปมอบให้กับ แพทย์พยาบาล ที่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ผมแผนไว้ว่าจะทำสักประมาณ100กล่องนะครับก็เดี๋ยวดูไหวไหมพรุ่งนี้ <laughs> นะ100กล่องถือว่าเยอะคือทำคนเดียวเรามีทีมงานแค่2คนนะผมกับแอดมิน2คนนะครับก็เลยอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าผัดแล้วก็แพ็คด้วยนะครับแต่ก็
อยู่เขาสอยดาวค่ะ
ที่นี่อยู่เขาสอยดาวครับนะครับเขาสอยดาวแล้วบรรยากาศดีมากๆแล้วเมื่อกี้ขับมานะครับบนภูเขามีหมอกด้วย คาดว่าพรุ่งนี้เช้าที่เนี่ยหมอกน่าจะลงนะครับซึ่ง รีสอร์ทแห่งนี้เหมือนกับอยู่บนเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นบรรยากาศดีมากๆอากาศเย็นแล้วแบบอากาศบริสุทธิ์มากๆนะครับแล้วดูฮะโอ้โหมีต้นไม้มีแบบ สนามหญ้าแบบ สวยงามมากๆนะครับเมื่อกี้ขับรถขึ้นมานี่มีสวนลำไยสองข้างทางโอ้โห บรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็เงียบสงบมากๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันไม่มีคนช่วงนี้ไม่มีแขกนะครับเหมือนกับเราเป็นเจ้าของโรงแรมเลยทีเดียว <laughs> มานี่แบบไม่มีใครพักอยู่ที่นี่เราอยู่กันเองเพราะนั้นก็คือแบบเราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยนะครับก็ ถือว่าเอาพา บรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะครับ
อยู่ที่ไหนคะเชฟ
ที่นี่อยู่ที่จันทบุรีครับอยู่ที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ นะก็ ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็แนะนำเลยนะที่นี่นะที่ The Natural Garden Resort นะครับเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ โอเคก็วันนี้จริงๆคืออยากจะมาทักทายใน YouTube นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้ ใกล้จะถึงล้านแล้วนะครับเหลือแค่แสนนิดๆเองนะก็ยังไงฝากชวนเพื่อนๆเข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆนะครับซึ่ง สูตรเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยคือเป็นสูตรที่สำหรับทำเลี้ยงคนจำนวนเยอะนะครับใครที่ออกโรงทานอยากจะได้เมนูนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีการทำอย่างละเอียดเลย
เขาบอกว่าภาพเบลอร์มากเลยเหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่างเลยค่ะคือภาพน่าจะเบลอร์มากโอเคงั้นไปดีกว่าค่ะ
นะครับ อ๋อ โอเคได้เพราะว่า ระบบเขาเรียกอะไรนะสัญญาณไม่ค่อยดีเพราะมันอยู่บนเขาเนาะ
สัญญาณไม่น่าจะดี โอเคง้นไปดีกว่า
โอเคัขอบคุณมากๆงั้นเดี๋ยวเราลาไปแค่นี้ดีกว่าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปิดตัวนี้ใช่ปะ
น่าจะใช่